เอา
อ้าวตายห่าหมดเลยสวย
<laughs>
อ๋อ เอางี้เลยนะ เฮ้ย
โหเอางี้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเอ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 ้ยอ้า
พี่
เอาโอเมน โอเมน
ไม่กลัวหรอกผมมีคนแบก
อันนี้อาจจะแบกไม่ได้ก็ได้ใช่ไหมทุกตาพี่จะแบกได้
แหมก็ดีกว่าหนูเล่นคนเดียวอ่ะคือแบบ
<laughs>
แพ้ยับแน่นอน
วางวางยัง
อ้าวโอ้ยตกใจเพื่อน
เอา
คนเคลียร์ยังอ่ะ
เคลียร์แล้วมั้ง
ถึงเวลาแล้วสินะที่ข้าต้องใช้โดรน เอ้ยข้างบนไม่เคลียร์ เอ้ยขอโทษนะพี่ อย่างนั้น
เฮ้ยอยากได้เอกจัง
ก็ข้างข้างบนเหลือตัวนึง
ตายแล้วตายแล้ว แฟงมันบอกรัดวันแฟงไอ้เหี้ยแฟงทำไม
เอา
อ้าวตายห่าหมดเลยสวย
<laughs> หนูตะโกนนี่มันดังเกินไปปะหรือพี่จะหูแตกมา
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วกลัวอะไร
โอเค
<laughs>
หนูใส่สุดข้อเลยนะ
อ่ะ
<laughs>
เฮ้ย อืม
อะไรยังไง เฮ้ยมันอ้อม เดี๋ยวหนูจะไปเสียสละชีพเอง
ใจเย็นๆนะ
มันออฟตัวหนึ่งอะ <laughs> โอ้โหเพิ่งยิง ยิงทุกอย่างที่ไม่ใช่ศัตรู โอ้โหแล้วก็ยิงศัตรูตัวนั้นไม่ตายด้วย
ว่าพี่
สวย
อยากไปเอา skin เพื่อนยังตะกี้เห็น recon skin โปรด
ข้างหลัง
One enemy remaining.
ดูนะ
อุ้ยเหี้ย เอ้าไม่ได้แพนเอาสไปร์อยู่ที่กู
Uh, on name side.
ซีที
ระวังนะพี่
Seconds left.
ใช่เหรอไม่ใช่
A F K, A F K.
เนี่ย
There, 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 there.
หรือ
Yeah.
อ๋อใช่ใช่ใช่มันออฟตัวหนึ่ง ลืม
Yeah.
อ๋อ ลืมเลยทำไมสไปร์ที่พี่ปกติพี่ไม่เก็บสไปร์ ลองตายเพื่อน
ถ้าหนูเปิดไมค์พูดมันจะเป็นไง
มันก็จะคือฮาหน่อยเพราะว่าเป็นผู้หญิงพูด
เออ
ลองได้นะไม่ว่า
อืมหนูลืมว่าหนูต้องกดตรงไหน
เอ่อตัวถ้าปกติตัว Y ไม่ Y หรือ V นี่แหละจำไม่ได้
แต่หนูปรับหนูหนูปรับเป็นเลขห้า
กดเลขห้า
แต่หนูกดไปแล้วมันก็
อ้าว
หนูยังไม่เปลี่ยนภาษาหรือเปล่า
นั่นสิ
อ่าใช่จริงด้วย ไฮ อ่ะไม่ได้
ไม่มี
<laughs>
เนี่ย
หายวืด เขาบอกว่าเกมนี้เสมอเยอะ
ใช่ทำมาเยอะ แต่เมื่อมาแบกสาวนั่นแหละตลอด
เอ่ม
ประจำ
อันนี้ดีกว่า
ปกติของเกมเนี่ยแหละชอบเสมอมาแบกผู้หญิง
เพื่อ อ๋อเข้าใจละ
อืม ไม่ว่าเกมไหนก็มีแต่
เข้าใจละเข้าใจละ เข้าใจละครับ แบบ พวกเวลน้อยอย่างงี้ใช่ไหม
อุ้ยเกลียดตกใจหมด
หนูเสียสละให้พี่ไปก่อนเลย ยิง <laughs> ยิงไปไหนอะ
ยิงเลยไปนะ อืม
Spike down A.
I've got your trail.
มาแล้วมาแล้วข้างบน
One enemy remaining.
อ้าย โดนกัด
เออ ทางไหนอะพี่
อยู่ตรงนี้ อ่าลบแปดสิบลบแปดสิบ สองนัดตายสองนัดตาย สวย ไปโดปืนแล้วนะ
อุ้ยหัวด้วย
โดปืนมาขโมยปืนมา
ปืนดีด อะ ดีใจอยู่พี่
<laughs>
ปืนดีดแล้วเข้าหัว
ในเมื่อยิงไม่ได้แล้วก็ใช้ดวง
ใช่ หรือว่ามันมาบีแน่เลย จากประสบการณ์
อาจจะไปซีกัน
แต่หนูหนูเรียนมา จริงจริงจริง
คือยิงธนูไป
ของจริงพี่
กำลังไป
มันใกล้ตายแล้วอ่ะไอตัวนี้มัน อะมันอ่านว่ายังไงอะ
แชมเบอร์
คือ ไอตรงคำว่าช่วยเหลืออะมันขึ้นว่าร้อยสามสิบหก
Down B.
แต่มันตายแล้ว
เฮ้ย
Last player standing.
กระสุน reload อยู่ ไปยิงให้มันรู้ตัวทำไมล่ะ เอางี้เลยนะ เฮ้ย
โหเอางี้เหรอ
เฮ้ย
Remaining.
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
I know what
<laughs>
วิ่งไล่เอามีดฟัน
โคตร
เอ็ดโคตรฟัน เฮ้ยคามิดแอนไนท์อะ ไนท์จริงกะป่ะ มีจริงกะป่ะ
เออ อย่าไปเชื่อมันพี่
อ้อย
ไม่มีทางความรักกันไม่ได้ ง้างแล้วนะฉันง้างแล้ว อุ้ยนู่น
ว่า อะไร
ป๊าดลังมดพี่
กินข้าวเหนียวมะม่วงอยู่
อ่า
โคตรลังมดอะ
อ่าอ่า อ่าอ่า เอ้ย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 อ้า
เออกูกำลังเข้ามันโหลดที่อะไรไม่รู้เนี่ย
อย่า เฮลเฮล
อยู่ไหนพี่ มันมีจริงเหรอ
มีจริงมีจริงแต่มีเศษอะไม่มี
รอแป๊บ
ถ้ามันมีจริงหนูปืนละกัน
อ้าว
แหกเลย
นี่ไงมีด เนี่ยมีด
แบบ แหวกแหวกครับ
มาแล้ว
ขอทางหน่อยครับ
มาแล้ว มา
Last player standing.
เนี่ย เราเหลี่ยมอ่ะ เราไม่มีจริงอ่ะ โอ้โห ไม่ของจริงเลย แล้วฉันก็ใช้ปืนนะนะ
เฮ้ยขาดได้
เฮ้ย
จบแล้วเพื่อน ตุ่ม ทำอะไร
อะไรเนี่ย แบบ ไม่
เล่นตัวไหนอ่ะ
อะ
ตัวสีม่วงเหรอ
อ่ะฮะ
ยูอะไรดีฮอนนี่
Hey, nice work. Hey, nice work.
เจอกู
เออ
ฉันรู้นะ อย่าว่าฉันไม่รู้ ฉันรู้อย่าให้ฉัน
อ้ายใครดัน
สุดยอดเลยพี่เมื่อกี้หนูเห็นมันยิงเข้าหัวพี่ด้วย
ใช่เกือบตายเนี่ย
โอ้ ฝั่งนู้นเขา เขาเล่นแฟลตกันเหรอ หรือว่ามันอยู่แถวนี้นี่แหละ
อ้อยอ้อยเอือตาย
โอ้เดือดเดือดเกิน
ถ้าแพ้ไม่ต้องซื้อก็ได้ปืน
Hello?
ไว้เล่นตาหน้าแต่
เนี่ย
Let's flush them out.
เคพี่
อ่ะ ไม่ขายทิ้งอ่ะ
<laughs>
อ่ะงั้นเอาไป หลังกลับหลังหลังไปน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
Gun here.
เออไปเก็บมา อย่าไปทางนั้นระวัง
วิ่งหนีนะ
ไปเลยไปหาเพื่อนเลย
Pathetic.
ซื้อปืนให้พี่เลยนะเนี่ย
เกือบฆ่าไม่ได้เหมือนกัน
เอ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น อุ้ย
อ้ายิงไม่ทันเลือดเหลือห้า ลบเจ็ดแปดด้านหลัง
ตรงไหน
Last player standing.
เออตรงนั้นแหละ
มัน
เอือ
what เออ เราไม่ชอบเวลานี้เลยอ่ะ เราไงเราไม่ชอบ
เอ็น
จะฝืนท
So, but
น
maybe you don't find them for me.
ถ้าเราโหนไปด้านนู้นมันจะเป็นอะไรไหมพี่
ไม่เป็น วิ่ง
อ้าว
วิ่ง
You're mine, Reyna.
วิ่ง วิ่ง
โอ้ ยิงอะไรกันอ่ะ
โอ้ my god เฮ้ย
Team Ace.
ตกใจหมดทำไมไม่ไปกับเพื่อนวะโยรุไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวขำพี่ตกใจอ่ะ
สะดุ้งเลย
อาจจะแบบ อาจจะแบบเอ้ย
สะดุ้งเลย ได้
อย่างเงี้ย
ได้ เสียช็อตตีไปแล้ว
ตกใจบ่อยๆนะพี่
Thanks.
อืม
อุ้ยโอ้เล่นออฟอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นนะ
ยังไง
ว่าไงแม่
เฮ้ยหนูเป็นประโยชน์อะ
ว่า
ไอ้น้องชาย
สวัสดีพี่บีม
ไม่เอา
ชอบอะ <laughs> พี่ตกใจอะ
อุ๊ย
พี่บีมทำไมดูเสียงว่างขึ้น
เอ้าแกดูเวลาค่ะเวลานี้ฉันก็จะเสียงเวลานี้ตลอด
ที่บ้านนอนหมดแล้ว
อ๋อ
ดูเวลาด้วยนะคะ
มาเพื่อนมาดิเหี้ยได้ออฟแล้วสัสคามอน นายฝากเก็บออฟให้ด้วย
Can I get a drop? Thanks.
จริงดิ ง้างเลย ถ้ามาทางนี้หนู ควรยิงมัน
ยิงมาตรงเนี้ย
ฉันจะทำอะไรวะลืม
อ๋อ
Hey, nice work. Satchel out. Satchel out.
เพื่อนไปไหน
หนูว่ามันอ้อมแน่เลย ต้องมีสักตัวแหละ
ไอ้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 
บิวไปบ้านมึงไปบ้านมึงยังไงวะ
ไปเถอะไปเถอะ
นะคะที่
รู้สึกยาก
อ้าว
เอ๊ะมาหลังจริงด้วย หมดแม็กครับ ครับเหมือนเหมือนอะไรสักอย่างเหมือนเด็ก
อืม
Careful here. Cutting their vision.
ไป
One enemy remaining.
หาเรื่องนี่เนี่ย กิน
Gun here.
ตอนกลางวันหรือ
หนูมีอันติแล้วอะ
รอก็ได้
หนูขอใช้เลยแล้วกัน
อ่าเอาเลย ยิงมาเลย เปลี่ยนจุดยิงไปเลย
ไปอีกห้องไหม ไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่บีมเลยอะ
Last player standing.
ทำไม
One enemy remaining. Blind.
คนนี้เขาเอาเรื่องนะครับ
โอ้โห
บอกแล้ว
I'm the last thing they'll see before they die. Lucky them.
คนแบบผม ถ้าไม่มีใครเอาฉันจะยัดเยียดให้เธอเอง
I have the spike.
ไป
I have the spike.
<laughs>
เอาก็โยนไปโยนไปนะนี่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 
Fall back.
เอาง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
อุ้ยหนูเข้ามาในอันนี้อ่ะมันเป็นอ้าว
มันสโมกไง
Caution here.
ตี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 แล้วเราวิ่งล่าเลยปะ
ก็ รอมันถี่กว่านี้อีกหน่อยก็ได้แล้วค่อยวิ่ง
หนูเห็นมาละ
อ่าล่าสุดอยู่บนนั้นละตัวหนึ่ง
เดียว
วิ่งเลย วิ่งเลย
เอ๊ะ
วิ่งเลย
เสียดายปืนอะ
ถือมีดวิ่งเลยเออ ตัวไอ้หมัด เดินออกไปข้างหน้าปุ้งปุ้งตาย
โอ้ยมือโคตรเย็นเลย
เฮ้ย เปิ้ลซื้อซื้อสไนนะทิ้งไว้หน่อยได้ไหม
เอ๊ะ no อะ
อ่ะช่างมันเถอะ
สันสันสไนเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กะแบบให้ซื้อสไนแล้วโยนทิ้งไว้จะได้เล่น ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น
ดูกำลังงงอยู่ ว่าแบบเกียนนะ ดูกำลังงงอยู่ว่า ควรทิ้งบอมก่อนหรือว่า ควรถือปืนก่อนหรือว่าซื้อสไนพี่ก่อนมันมีสามตัวเรื่องเนี้ยสมอง reload ไม่ทัน
ตามเพื่อนเลยตามเพื่อน
แต่หนูมีบอมอ่ะ
ตามเพื่อนเลย พี่มาดักไอตัวไฟมาไฟมา
Spike down A.
ไอ้มึงอยู่นี่เหรอ
L L มันเสียเงินไหมอะพี่
ไม่ เอ้ยแต่นับว่าเสียก็ได้นะถ้าอยากซื้อ skin
อืม เดี๋ยวซ้ายฟรีอยู่แล้ว
แต่เอาถ้าสายฟรีก็ยังพอมี skin บ้าง เยอะอยู่ ที่สายฟรีพี่มี skin เป็นร้อยอะ
อุ้ย เป็นอะไรอะ เอ้า ปืนนี้มันซูมได้เหรอพี่
เป็น skill
One enemy remaining. Impressive wiring. Clutch.
<laughs> ไม่ทันไม่ทัน <laughs> คามันเล็ด ครับ
Spike planted.
เออ ไอ้ไหนซื่อ นู่น
เออ
สวยอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างใต้ข้างใน
Remaining.
เออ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 
อะไรวะ
เออ
โคตร อ้าว
มาแล้ว
ดูเพื่อน
อ้าว
จิกอยู่จิกอยู่
<laughs> อยู่ข้างใต้ละ
อ้าว
อยู่ข้างใต้ละ ขวา
ยิงทุกอย่างอยู่เป็นศัตรู
อ้าวตายแล้วนี่หว่าอ๋อโดนระเบิดของไอ้นั่นตาย อ๋อนั่นดีกัน
บีจริง
Enemy remaining.
ตัวอยู่ไหน ตัวอยู่นู่น ตามมัน
อ่า
<laughs>
อย่ามาเหยียบย่ำฉันนะ
ยอม
โหมีรูปให้ด้วยซึ้งจัง พี่พี่พี่
ฮะ
จิ้มหน่อย
อะไรอะไรจิ้ม
จิ้มหน่อย
จิ้มจิ้ม
จิ้ม อ้าวจิ้มเหรอ
จิ้มจิ้มจิ้ม
รวมวงเหรอ เท่าไหร่ อุ้ย <laughs> ตกใจ
<laughs> เย
ตก้ใจ
สำเร็จ <laughs>
ฉันก็ว่าอะไรผ่านหน้าไป
สักเซสละ
โหสลิงแล้วละกัน
Match point.
มารอ
Lives are so
เต็มที่ป่ะพี่
เต็มที่
เต็มที่หนูมีแค่สามพัน จิ้มหน่อย
จิ้มจิ้มเฮ้ยเดินไม่ได้
อุ้ยพี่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 
มา
คือ มันไอตัว กาแล็กซี่อ่ะมันวางไว้ตรงเนี้ยหรือว่ามันมาบีชัวร์ อ้าว นั่นไง
Spike down B.
พี่เก็ตปะตัวกาแล็กซี่
อ่ะฮะ
พี่
One enemy remaining.
สามารถ
เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้ ระวังน่าจะอยู่ข้างใต้อ้าวอยู่นู่นนะ โอ้โดนด้วย ตรงนี้รู้ได้เหรอเพิ่งรู้
เฮ้ยมันวางนี่เอแน่นอน เฮ้ยมันรู้เรา เฮ้ยพี่พี่พี่เอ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 เต็มเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตึมตึม
หลัง หลังมดแดงเลยอะ อุ้ยคมเกิน
เออเออเออ บนเห็นนะ
อ่อนแล้วป่ะพี่ เฮ้ยระวังมันเข้าหลังนะ
ไปเลย มันอยู่นี่อยู่บนนี่ โอ้โห
แล้วถ้าตานี้มันชนะแบบได้สิบสามเราต้องเล่นอีกตาหนึ่งไหมอะพี่
ไม่ แรงจะต้องเล่นอีกตาแต่อันนี้คือ ก็ overtime คือ
แต่หนูซื้อแบบ เลยละกัน
ซื้อแบบจบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะเออ
เหมือนนี้ปะกินเหมือนพรุ่งนี้จะโลกแตกอะ
เออ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ไม่มี medic โว้ย
ไม่เป็นไรอะ
ข้างๆนี่ตอนนี้
ใช่ปะเดี๋ยวรอมันมา
Spike planted.
สวย อุ้ยไม่โดน ระวัง ไอ้สวย
One enemy remaining.
เฮ้ยเราชนะได้
เฮ้ย
ระวัง tower ระวัง tower
เพราะว่าคืออะไรพี่
บนนั้นเลย บนนั้นเลย
อุ้ย
ว่ะ ชนะได้ชนะได้
เออ
ชนะได้ชนะ ได้
Sudden death.
ถ้าชนะนี่ก็คือชนะ
โอ้ จะเหลือหนูไว้คนสุดท้ายละกันแบบคนอื่นตายหนีหมดอ่ะ ก็แบบรู้สึกผิดสุดๆอ่ะ
<laughs>
นอนไม่หลับไปสิบชั่วโมงอ่ะ
ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่
อ่าเข้าแล้วนะ
นี่ไงปิดละ หนูต้องไปทางนี้อะหนูโดนปิดอ่ะทางนี้ก็โดนปิด
รีบหายไปทีที่สมมติ
Spike planted.
โอ๊ะ
You disappoint me. There. Still in sight. One enemy remaining.
อยู่ในนั้นนะเพื่อนอยู่ในนั้นแหละอยู่ในนั้นแหละ
Last player standing.
โอเมนโกโก้
พี่
เอาโอเมน โอเมน
A.
หึ่มหึ่มหึ่ม
Attackers win.
อ่าจบละ
หนูอดใช้มีมเลย แปะมือพี่
เออแบบมือเอ๊ะเป็นเกมที่ดีเอ๊ะ
ปวดหลัง หนูไปโหลดอันนั้นมาดีกว่า
<laughs> ไป
อันนั้นอะ
อันนั้ น
L L
อะไร
ตอนนั้นหนูใส่ iPad พี่แล้วหนูก็แบบ ใช้โหมดทดลองเล่นแล้วหนูก็ เลิกเล่นเลย
อ๋อ ก็นึกว่า L คอม
ฮะ
ก็นึกว่า L ในคอม
อ๋อ แต่ตอนนี้หนูจะโหลดในคอมนี่แหละ
เอ๊ะ